บัตเตอร์ฟลาย skin EVO สวยมาก ไม่ใช่ EVO นี้ดิ เออ นี่มันต้องอันนี้ คือขนาดอัพไม่เต็มนี่โมเดลก็ยังดูสวยอยู่เลยนะ เอฟเฟกต์เลเวล 1มันก็จะสวยระดับ skin epic อะแล้ววันนี้เรามาเล่นโหมดบรรลัยใหม่นะ มันไม่ใช่โหมดบันเทิงหรอกมันเป็นโหมดบรรลัยแม่งบรรลัยทุกโหมดเลย เป็นโหมด EVO Battle นะ ซึ่งเราจะต้องเก็บแต้มเพื่อแปลงร่างเป็น skin EVO อย่างเช่นดักตบอีลูก GM ตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้แต้มมา ซึ่งพอครบ100แต้มเนี่ยเราจะแปลงร่างได้นะ แต่มันไม่ได้ตันแค่100เดียวนะ มันตัน 300 แล้วตอน 200 แต้มกับ 300 แต้มพลังโจมตีกับพลังชีวิตเราเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเราจะรอแต้มเยอะก่อนแล้วเราค่อยแปลงร่าง จังหวะนี้ครบ 300 แต้มแล้วเดี๋ยวแปลงร่างให้ดู จังหวะนี้กะว่าจะมาเวท buff blue สักหน่อย ไอมาหลอดในร่างลิงมันดันวิ่งมาทุบ เลยกดแปลงร่างสวนแม่งซะเลย แล้วร่าง EVO พลัง 300 แต้มนี่มันก็โหดสุดแบบฉุดไม่อยู่ เก็บคีล่าไปทีและที่เหลือก็หนีกันไปคนละทิศคนละทาง แต่จังหวะนี้บอกเลยว่าขอใส่สุด แต่ทำไมตรงนี้มีแวนทั้ง 3 ตัววะเนี่ย โอ้โห มาหลอดโดดคอมขนาดนี้กะไม่ให้กูรอดเลยหรือไง งั้นถ้ากูจะตายกูเอามึงไปด้วยแล้วกันนะคิกซี่ โอ้โห ยืนคู่กันระหว่างเวล 1กับเวล 5นี่ต่างกันลิบลับเลย skill ทีนึงตากูแทบบอดมึงเป็นพระอาทิตย์หรือไงวะ ช็อตนี้ carry แหลมขนาดนี้กูโดดใส่เข้าไปเลย แต่งงมากว่าโดดจังๆขนาดนี้ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะ ขนาดแปลงร่างลุมใส่มันขนาดนี้มันดันแปลงร่างสวนกลับมาอีก เฮ้ยผมขอโทษครับพี่อย่าทำผมเลย แต่จังหวะนี้กูจะสวน แต่ตอนนี้เริ่มเห็นพลังงานแปลกๆกับอีทิลลี่นี่แหละ เปิดดูหน้า status เท่านั้นแหละ โอ้โห แม่เจ้า คือเหมือนมันจะเป็น bug นะ คือบางครั้งที่แปลงร่างตอน 200 แต้มหรือ 300 แต้มเนี่ย กลับร่างมา status มันยังอยู่เท่าเดิม ซึ่งมันจะอยู่อย่างนั้นทั้งเกมเลย แล้วถ้าใครทำ bug ติดนี่เป็นบอส map ได้เลย อุ้ย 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 โอ้โห ไปเล่นกับพ่อ